ในเรื่องการแก้ปัญหาไทยกัมพูชาไม่ว่าจะเป็น
มีคนโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เล่าให้ฟังว่าเดือดร้อนตุ๊กกันขนาด
เรื่องเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าจะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างไรที่กำลังเป็นประเด็นเป็นดราม่าอยู่ตอนนี้เป็นช่องทางให้พรรคการเมืองแต่ละพรรคหาเสียงหาแสงไม่ว่าจะเป็น จากพรรคฝ่ายค้านเช่นพรรคประชาชนหัวหน้าเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือว่าเป็นเผือกร้อนให้อนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีต้องเดินหนีหรือว่าไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้
มี มีคนรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่
แล้วเราจะเอาคนของเราเข้าไป
คุณรังสิมันต์โรมถามหานายกอะค่ะ
หลังจากที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและอังกฤษทำการ ยึดเงินหรือว่าริบ บิตคอยน์ของแก๊งเหล่านี้แล้วก็ทำให้ประเด็นยาวมาจนถึง ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ออกมากดดัน ผู้นำประเทศกัมพูชาในเรื่องที่ นักศึกษาหรือว่า ประชาชนเกาหลีที่มาเสียชีวิตอยู่ที่นั่นจนเป็นประเด็นร้อนต่อมา จะว่าไปแล้วเรื่องนี้ เป็นประเด็นที่ อดีตนายกทักษิณชินวัตรและอดีตนายก แพทองธารจะทำเรื่องนี้จะทลายเรื่องนี้ตามส่วนใดส่วนหนึ่งที่ผม
มีคนโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เล่าให้ฟังว่าเดือดร้อนตุ๊กกันขนาด ผมนี่นะ กำลังบอกกับ ทางพม่า กับทาง เขมร คอลเซ็นเตอร์เวลาเนี้ยมันอยู่ที่เขมร อยู่ตึกเสาห้าจัน สองสองหลังอยู่ที่แถวปอยเป็ดเนี่ย หูหมดละ แล้วก็มีบ่อนฝั่งไทยไอ้คนไทย เป็นที่ เก็บหมูบัญชีม้า
ประกาศนะคะว่ารัฐบาลยกระดับนะคะการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติเรื่องของพวกสแกมเมอร์ต่างๆนะคะ
แนบมาให้ดูคลิปตรงนี้ แต่ตอนนั้นอดีตนายกทักษิณและอดีตนายกแพทองธารทำเหมือนกับว่าโดดเดี่ยวครับ นานาอารยประเทศนานาชาติไม่ค่อยกดดันเรื่องนี้พรรคการเมืองฝ่ายค้านในไทยกลุ่มมวลชนที่ไปตรงข้ามกับพรรคเพื่อไทยก็แอนตี้หรือว่าหาทางกำจัด อดีตนายกแพทองธารจนพ้นจากตำแหน่งหรือว่าสูญเสียจากตำแหน่ง อันนี้ใครอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังในการ เป็นปฏิปักษ์กับ ผู้ที่จะมาปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนั้นฝากเป็นข้อคิดพินิจพิจารณาเอาเองนะครับผมไม่กล่าวหาไม่ใส่ร้ายใครแต่ถ้าจะพูดให้ฟังดูดีๆง่ายๆแล้วก็คือเรื่องปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้อดีตนายกทักษิณ อดีตนายกแพทองธารจะทำมาก่อนหน้านี้แล้วแต่มันก็ล่วงเลยมาหลายเดือนจนกระทั่งมีการสูญเสีย มีความสูญเสียเกิดขึ้นมากมายครับ พอเป็นประเด็นระดับสหรัฐอเมริกา โดยประธานาธิบดีโดยผู้นำประเทศอังกฤษออกมา ทำเรื่องนี้มันก็ทำให้ พวกหาทรงหาแสงอะไรต่างๆในเมืองไทยก็ ตื่นเต้นดีอกดีใจหรือว่า กดดันเรื่องนี้กันขึ้นผมมองว่ามันเป็นเรื่องประเด็นหาแสงเท่านั้นนะครับพอสักพักหนึ่ง ก็จะซาซาไปเอง
ในเรื่องการแก้ปัญหาไทยกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นชายแดนหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผมมีความเห็นว่านายกอาจจะยัง ลงไปแสดง ความรับผิดรับชอบในฐานะผู้นำสูงสุดในฝ่ายบริหารน้อยเกินไปถ้า
ก็ฝากไว้ว่าเรื่องนี้คงไม่เป็นแค่ไฟไม่ฟางหรือว่าเป็นแค่ประเด็นในการ สร้างราคาหาเสียงเท่านั้นครับหวังให้มันเป็น เรื่องที่จะสามารถปราบปรามได้หรือว่าทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์เหล่านี้หายไปจากโลกหายไปจากประเทศไทย ไม่มารบกวน ความสงบสุขของสังคมไทยและสังคมโลกต่อไปครับ